ดีค่ะวันนี้จะมารีวิวบ้านบาร์บี้ต่อนะคะ ก็เรา ค้างไว้อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋ามาเริ่มที่ชั้นนี้ก่อนนะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าไม่แท้นะคะ เป็น สีชมพูเข้ม เข้มไม่มากเข้มแบบอ่อนๆ เปิดแฟลชนั้นเนี่ย สีม่วงนะเป็นยามัดผม เป็นหมวก เป็นกระเป๋าเป็น ต่างหูสองอันนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋า กระเป๋ามี3ใบนะคะ ไม่แท้หมดเลยนะ อันนี้จะเป็นภาพรูปภาพ หวี อันนี้ก็หวี อันนี้ก็หวี อันนี้เป็นเข็มขัด เป็นกิ๊บ เป็นสร้อยมุกที่เห็นฝุ่นๆนี่เพราะไปไว้นอกบ้านนะมงกุฎ กิ๊บโดเรมี่เป็นตุ๊กตานะคะ แล้วก็เข็มขัด หวี มันมีหวีเยอะจริงๆ หวีเนี่ยซื้อมาทั้งเพ พวกกิ๊บพวกอะไรนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย อันต่อไปนะคะจะเป็นชั้นเสื้อผ้าอันนี้จะเป็นชุดราตรี นะ อาจจะดูแบบยับยับ ชุดสีม่วงสวย แล้วก็เป็นชุดสีส้มเป็นชุดราตรีนะคะ ลงมาสินะ ก็จะบอกว่ามาถ่ายเป็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะ อีก3วัน ก็จะไม่ได้มาถ่ายเพราะว่าไอ้นั่น ไปเข้าค่าย แล้วที่ลงคลิปไปอ่ะมันลงไม่ได้มันบอกว่าความยาวเกิน เดี๋ยววันนี้จะรีบๆถ่ายแล้วก็เอาลง YouTube นะคะ ก็อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าอีกชั้นหนึ่งนะ เป็นเสื้อผ้า ลำลองอันของเด็กนะ เด็กที่จริงเด็กมี2ตัวหายไปตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำก็มีตุ๊กตาอยู่ด้วยอ่ะไปดูชั้นกันเบอร์ ชั้นนะคะ เราจะรีบถ่ายมากเลย อันนี้นะคะจะเป็นชั้น อันนี้จะเป็นห้องนอนเด็กแล้วจะมีห้องนอนผู้ใหญ่ด้วยนะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่นะคะ สกุชชี่ทำเองนะ แล้วก็เป็นตุ๊กตา เป็นบาร์บี้นั่งอยู่นะ เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตุ่น มีหนูน้อยนอน เป็นเตียงนะคะ เป็นผ้าห่ม มาดูห้องพี่กันเลย ห้องของพี่นะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาตัวนี้ชื่อว่า เทเรซ่านะคะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอลิสก็ได้นะ เป็นเตียงนอนนะคะ เตียงนอนไม่มีอะไร ก็เป็นกรงสัตว์เลี้ยง มีกระต่าย2ตัว มีโคมไฟด้วยนะคะ ไปดูชั้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็น อุ๊ย หล่น ชิ้นต่อไปจะเป็นชั้นนั่งเล่นนะ ก็จะมีเก้าอี้ เป็นโซฟา นะคะ นี่ อุ๊ย โซฟา3อัน มีโต๊ะตั้งด้วย แล้วก็มีตุ๊กตานอนอยู่ คนรับใช้2คนนะ ให้นอนทับๆกันไปก่อนละกัน เพราะว่า รีบมาก เพราะเดี๋ยวมันไอ้นั่นช้าไป อันนี้จะเป็นที่ตั้งโต๊ะ รีโมทโทรศัพท์เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ ก็มีห้องครัวอ่ะไม่ตัดนะ มีเดี๋ยวเปิดตู้เย็นแป๊บสนิมขึ้น โอ้ย ก็จะแกะได้ เป็นโดนัทนะคะ หายไป 2-3 อันวันนั้นฝนตกเก็บไม่ทัน อันนี้เป็นโค้ก จาก4ขวดแล้วขวดเดียวอันนี้เป็นที่ตั้งโค้กนะ โอ้ยอีตีนตุ๊กตาก็ทบไปหน่อย อันนี้เป็นที่ตั้งของ ไมโครเวฟนะคะ เป็นซิงค์ล้างมือ เดี๋ยวดูห้องต่อไปกันเลยอันนี้จะเป็นห้องรวมอันนี้จะเป็นเบาะนั่งนะคะ อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำอันนี้มีอะไรไม่กระดาษสมุด อันนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าทำเองนะคะรีวิวไปครั้งที่แล้วลง YouTube ไปแล้วด้วย นะคะ ก็จะมีกล่องรองเท้าอันนี้เป็นเครื่องซักผ้า ทำเองนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องรองเท้าอันนี้จะเป็นรองเท้าบูทสีม่วงสีม่วงเข้มนะคะ4 นาทีกว่าแล้วแล้วก็เป็นรองเท้าส้นสูงต่างๆนะคะ4 นาทีกว่าแล้วกลัวจะลงไม่ได้ นะคะก็รีบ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 มาก นี่สาตัดช่วยแล้วนะเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวเครื่องแป้งบอก ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะถ้ามีอุปกรณ์เพิ่มเดี๋ยวถ่ายนะบ๊ายบายค่ะ